สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เตือนภัยออนไลน์ คลิปนี้จะมาพูดถึงคดีออนไลน์ประเภทที่ เก้า การเข้าถึงระบบ หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์ หรือที่เรียกง่ายว่า Hacking วิธีการนี้มิจฉาชีพจะแฮ็กข้อมูลโดยล่วงรู้รหัสผ่านบัญชีของผู้อื่น แล้วได้ข้อมูลนั้นไปนำมาเปิดเผยต่อผู้อื่น เพื่อจะให้ผู้ที่ถูกหลอกหลงเชื่อว่าเป็นข้อมูลที่แท้จริง แล้วให้โอนเงินไปยังมิจฉาชีพนั้น เช่น การที่มิจฉาชีพเข้าไปแฮ็กเอาข้อมูลอีเมลของบริษัท แล้วส่งมายังท่าน ให้โอนเงินชำระค่าสินค้าไปยังบัญชีม้าที่เขาเตรียมไว้ เช่นนี้เมื่อเราหลงเชื่อว่าเป็นอีเมลของบริษัทจริง เมื่อเราโอนเงินไปแล้ว เราก็จะไม่ได้เงินคืนกลับนะครับ ขอเตือนกันไว้นะครับ อย่าเชื่อ อย่ารีบ อย่ากลัว อย่าโลภ อย่าโอนครับ ด้วยความหวังดี สวัสดีครับ